วันนี้
พี่จริงๆพี่อยู่ในสตูไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วพี่โผล่มาไวมากเลยนะ
แวบมาเร็วมากนะคะ
เออ
นั่งวินมาหัวฟูเลยทีเดียว
จะบอกว่าวันนี้เรามาอยู่ที่งาน
สามปี Act Channel
สามปี Act Channel ครับผมตอนนี้อยู่ที่ห้องแต่งตัวใช่แล้ว
แต่งตัว
วันนี้เราจะมามาบุกข้างหลังว่าเขาเตรียมความพร้อมอะไรไปถึงไหนกันแล้ว
โอเค
พี่เอากล้องมาวันนี้เนี่ยพี่จะเป็นคนเก็บภาพ
อ่ะ
และ Apple เนี่ยจะเป็นคนถาม
อ๋อ สัมภาษณ์ ไปตรงไหนก่อนดีคะ
ตรงไหนก่อนดีอะ
เริ่มจากใกล้ๆไหมข้างหลัง
ได้
สวัสดีค่ะ
นี่พิธีกรเราไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วซากับ
อ้าวอ่ะ
Close to ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
วันนี้เรามาเดินแบบ
เดินแบบด้วยเดินแบบด้วย
เซเดินแบบไหมเดินแบบไหม
ใช่ครับผมมีเดินแบบด้วยครับ
จูเนียร์ทำอะไรครับ เขาไม่ให้เดินแบบนะครับชายผู้นี้เพราะว่าสูงไม่ถึงครับ
นี่แหละมามาเป็นพิธีกรแล้วก็มาให้เพื่อนเดินแบบก็มีความสุขครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องแอปเปิลใช่ไหมครับแอปเปิลไม่ผมเป็นคนพูดไทยไม่ค่อยชัด
ออกมาชัด
วันนี้มาทำอะไรกันบ้างคะ
ผมมาโชว์เพลงนบัดนาว
โชว์อะไรครับ
วันนี้ฮะมาเดินแบบแฟชั่นโชว์ครับแอมก็เดินใช่ไหมครับ
ใช่แล้วฮะ
อ่า
สงสารน้องจังเลยครับ เฮ้ยทำไมพวกคุณพูดอะไรก็ไม่รู้ไปไปไปแอปเปิลไปสัมภาษณ์ที่อื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อผมอยู่นี่
นี่นี่
อ๋ออยู่นี่เหรอ
ข้าพเจ้าว่า
พี่กันเดี๋ยวพี่กันให้น้องเดี๋ยวพี่กันให้
คุณผู้ชมคะ
เรา
แอบว่าถึงเวลาอันสมควร
เราไปที่อื่นดีกว่าเราไปที่อื่นดีกว่า
ไปกันเถอะพี่ดิว
ไปอ่ะไม่ต้องบอกเขาเลยนะปล่อย
ไม่ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
สองคนนี้มาทำอะไรกันบ้างคะงานวันนี้
วันนี้เราก็มาร่วมงานครบรอบ สาม ปี Act Channel เนาะแล้วก็ต้อ่งมีเดินแฟชั่นโชว์
ใช อ่า
แล้วก็ยังมีมินิคอนเสิร์ต
ใช่ได้สนุกได้แบบโอ้โหเต้นกันแน่นอนค่ะ
ใช่ แล้วไม่ใช่แค่มีเดอะแค่เดอะสตาร์แล้วก็พิธีกรนะคะ เหล่านักแสดงจาก Exact ก็มาใช่
New Generation ต่างๆนะคะทั้งหญิงและชาย
มันไม่ใช่ธรรมดา เออ มันไม่ใช่ธรรมดา อย่างนี้ต้องติดตาม
ค่ะ
บรรยากาศข้างหลังกำลังสนุกสนานเลยทีเดียวตอนนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปเปลี่ยนชุดเตรียมเดินแบบก่อนนะครับผมแล้วเจอกันบนเวทีครับ
ขอเสียงดังๆครั้งหนึ่งได้ไหม น่ารักมาก จนหัวใจเต้นแบบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอ
ได้แต่คิดถึงที่ยังไม่เคยเจอ และยังไม่เคยรู้จัก
เธอจะมองเห็น หรือเปล่า ฉันคิดยังไง
ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด